สวัสดีครับทุกคนกับผมตองนะครับ ก็ไอเกมเหลี่ยมๆนี่มันเล่นผมอีกแล้วเนาะซึ่งหลังจากที่ผม เล่นไปเดียวเดี๋ยวหาผมตอแหลอะ เนี่ย มันเอาอีกแล้วท่านผู้ชมมันเล่นไม่ได้อีกแล้ว คือก่อนหน้านี้ อยู่ๆจอมันก็ฟ้าไปครับแล้วมันก็ขึ้นว่า auto repair อะไรสักอย่างเนาะแล้วก็ทำการ restart ใหม่เนาะก็ เนี่ยครับ มันเอาอีกแล้วครับ วันนี้ผมจะได้เล่นจน end game ไหมเนี่ยสักซีซั่นหนึ่งเนี่ย คนดูหายหมดแล้วเนี่ย โอ้โห ดูดิ คือแบบ what คืออันนี้ผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับไฟล์เลยนะ ผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับไฟล์เลย แต่ว่าเนี่ยมันเล่นไม่ได้นั่นเองเนาะ ซึ่งผมลองแล้ว เดี๋ยว ผมขออนุญาตพักจากเกมแล้วก็การลงคลิปไปสักพักหนึ่งแล้วกันนะ ก็ขอโทษทุกคนด้วยนะที่ตามผมมาจาก ไม่ว่าจะเป็นจากทาง TikTok หรือว่าจากการที่ดูคลิปเก่าผมเนาะก็ ถามว่าเครียดไหมเหรอผมเครียดนะเอาจริงอัดอยู่ดีๆมันก็เป็นอย่างเงี้ยคือมัน แกล้งผมวะเนี่ย คือมันเล่นไม่ได้ครับใช่มันเล่นไม่ได้เนาะ ก็ค้างอยู่อย่างนั้นเลย เนี่ย เนาะผมหาวิธีแก้แล้ว เนี่ยมันก็เปิดบ่ได้ มันเปิดไม่ได้เนี่ย เนี่ยครับ เปิดตัว launcher ครับเปิดตัวอัปเดตอ่ะ เนี่ยครับ คือไม่ว่าคุณจะกดอัปเดตอะไรหรืออะไรเงี้ยเนี่ย มันก็ไอ Overwolf อันเนี้ยมันเป็นอีกแอปหนึ่งครับซึ่ง มันไม่ใช่ของตัว Minecraft ครับมันเป็นแอปของมันนะมันไม่ใช่ Minecraft ครับไอตัว Overwolf ตรงนี้เนาะ ซึ่งตัวจริงๆของมันก็คือต้องเป็นตัวนี้เนาะ เนี่ยไอเนี่ยไอเจ้าตัวเนี้ย ซึ่งมันไม่ยอมทำงานครับหรือมันไม่รันนั่นเองเนาะก็ ตั้งแต่ผมอัดคลิปมาเนี่ยผมเจอปัญหาเดิมๆอยู่อย่างเรื่องเลยก็คือเล่นไม่ได้เนาะ คือเข้าใจอารมณ์ไหมครับคือผมเล่นบวกกับถางที่ไปแล้วซึ่ง ใช้เวลาถางอย่างเยอะครับ กว่าจะได้ที่เรียบๆมาที่นึงเนี่ยมันไม่ใช่อะไรที่แบบ ทำแป๊บๆก็เสร็จอะครับเนาะ นั้นผมขออนุญาตพักจากเรื่องพวกนี้ไปสักพักหนึ่งเลยเนาะก็ขอไปทำหัวให้เย็นลงก่อนแล้วกันเนาะคือ ผมเหนื่อยมากเลยอะคือไม่ได้เหนื่อยจากการทำคลิปหรืออะไรนะ คือผมเหนื่อยกับที่เกมมันเล่นไม่ได้ครับเนี่ยเนี่ยดูดิ เนี่ย คือมันเล่นไม่ได้อีกแล้ว ซึ่ง ผมขอพักสักแป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะก็เดี๋ยวแต่ถ้าหัวผมหัวเย็นลงไวก็เดี๋ยวอาจจะกลับมาทำเนาะโดยที่ว่าผมจะต้องไปแก้ไอเนี่ยให้มันเข้าได้ก่อน หรือว่าผมจะเล่นตัว launcher เดี๋ยวผมดูก่อนว่าตัวหลักมันเล่นได้หรือเปล่านะ ซึ่งถ้าตัวหลักมันเล่นได้เนี่ย ผมอาจจะกลับไปเล่นตัวหลักเนาะ เนี่ย มันบอกให้ผมดาวน์โหลดอะไรด้วยไม่รู้นะ ซึ่งผมไม่ได้ดาวน์โหลดไปนะ เนี่ย คือผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ ไอ้ข้างล่างเนี่ย โอเคนะ เนี่ย โอเคครับ โอเค อัปเกรดครับ ไม่ให้เราทำอะไรเอ่ย My Store โอเค เดี๋ยวเราลองมา get ดูกันดีกว่านะว่า โอเค เดี๋ยวผมลอง sign in แล้วลอง install ดูแล้วกันเนาะ ก็ถ้าได้ความ โอเคครับ ไม่ต้องล็อกอินก็ได้ โอเคครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่า ไอ้เจ้าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่เนาะ ซึ่งมันมีอันนี้คือเป็น game pass ใช่ไหม โอเคเจ้าพวกนี้คือ game pass เนาะ ถูกไหม อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น DLC มั้งครับ Dungeon Season Pass อะไรพวกเนี้ย เอ๊ะ ปกติ Minecraft มันจะต้อง อันนี้มันเป็นของวาลิลาครับ ผมแปลกใจเพราะว่าถ้าเป็นตัวของ Bedrock เนี่ยมัน starting download อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่ามันจะหายหรือเปล่าเนาะ ขึ้น error ครับ โอเคครับ กดดาวน์โหลดไป ซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่ามันทำอะไรได้ โอเค Faster download นะก็ โอเคครับ มันเป็นเวอร์ชั่นใหม่ของ Minecraft หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวผมขอกากบาทแล้วลองกด play ดูได้ไหม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่าเนาะ ถ้าตัวหลักมันเล่นได้ ผมอาจจะเล่นตัวหลักเนาะ คือตัวนี้ผมไอตัวนี้มันทำให้ผมลง mod ง่ายแล้วก็เล่นง่ายไง แต่ว่าถ้าตัวหลักมันไม่ผมไม่ได้ลง mod ไว้ไง เออเนาะ ก็ ไม่รู้จะเล่นได้หรือเปล่าครับ ถ้าเล่นได้ก็อาจจะกลับมาเล่นตัวหลักครับ แต่ว่า ผมไม่ได้เล่นวอลลิลานานนะ คือถ้าผมกลับไปเล่นจริงๆนี่ก็ ต้องรื้อฟื้นใหม่หมดเลยนะ ทั้งการทำนู่นทำนี่ อ่ะ ตัวหลักเล่นได้ครับ ตัวที่ไม่ได้ลง mod ไว้เนาะ ตัวนี้เล่นได้เนาะ โอเคเนาะ อันนี้คือตัวหลักเนาะ คือ ตัวหลักเล่นได้ครับ แต่ว่าเจ้าตัวอันเนี้ย เนี่ยตัวที่ผมเล่น mod ที่อัดให้ทุกคนดูเนี่ยมันเล่นไม่ได้เนาะ ก็ ผมต้องไปลงฟอนต์ ต้องไปลง mod เองครับ ลงกับตัวหลักเอาเนาะซึ่ง เดี๋ยวผมลองลงกับตัวหลักดูแล้วก็ลองเล่นดูเนาะถ้าได้ความยังไงเดี๋ยวผมอาจจะอัดกลับมาอัดแต่ว่าคงจะไม่ได้อัดต่อจาก ซีซั่นที่ผมเล่นจาก แอปอื่นเนาะซึ่งโดยรวมแล้วก็ขอบคุณที่มาฟังผมบ่นนะแต่มันเล่นไม่ได้นี่ โอ้ยแบ็คโคตรสุดยอดเลยหัวร้อนนะเนี่ยคือมันเล่นไม่ได้ครับ ก็ ขอบคุณที่รับชมเนาะแล้วก็ติดตามซีรีส์นี้มาเนาะก็ผมขอโทษจริงๆเลยครับ คือผมก็ไม่ได้อยากจะเริ่มใหม่อะไรใหม่หรอกคือเข้าใจรู้ไหมกว่าจะหาของแต่ละอย่างได้เนี่ยคือมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะแล้วไหนเราจะสร้างนู่นสร้างนี่ทางที่ทำนู่นทำนี่เนาะ ซึ่งแบบ เหนื่อยใจเหมือนกันนะบางทีอ่ะเดี๋ยวผมกลับมามีไฟแล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาทำเนาะก็ขอโทษทุกคนด้วยละกันเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย